สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจมส์จิรายุขอเวลาพิสูจน์รักจับมือแฟนสาวนอกวงการฝ่าคำครหาไม่เหมาะสมพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เปิดตัวสาวนอกวงการโฟมที่อายุมากกว่าถึง4ปีทำให้แฟนคลับบางกลุ่มไม่พอใจพร้อมวิจารณ์ว่าฝ่ายหญิงไม่เหมาะกับพระเอกหนุ่มโดยเจ้าตัวเผยว่าผมจะบอกว่าผมไม่ได้เปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับผมแค่บอกเฉยๆเท่านั้นเองถามว่าสรุปว่าคือใช่น้องโฟมใช่ไหมเจ้าตัวกล่าวว่าน่าจะตามข่าวครับผมเข้าใจนะว่าผมเป็นคนสาธารณะแต่เขาอีกคนไม่ได้สะดวกที่จะอยากให้ใครรู้หรือประสงค์หรือเป็นความต้องการที่จะให้ใครรู้เท่านั้นเองครับถามว่าซึ่งในกระแสโจมตีเขาก็ค่อนข้างเยอะเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ครับผมก็ได้เห็นกระแสและมีโอกาสเข้าไปอ่านบ้างครับแต่ผมไม่ได้ถึงกับเข้าไปนั่งดูทุกๆอันถามว่ากลายเป็นว่ามีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านขึ้นมาในเวลาเดียวกันเจ้าตัวกล่าวว่าใจจริงที่ผมออกมาบอกก็คือผมอยากจะให้เกียรติครับทั้งให้เกียรติตัวผมเองด้วยให้เกียรติคนที่ผมคุยด้วยและให้เกียรติทุกๆคนด้วยที่ไม่ได้โกหกซึ่งประเด็นหลักๆที่บอกคือผมอยากจะสบายใจในการทำงานในวงการบันเทิงนี้มากๆผมก็เลยตั้งใจอยากจะบอกถามว่าเรามีคิดไว้ไหมหากเปิดตัวจริงจังอาจจะโดนกระแสจากแฟนคลับโจมตีเจ้าตัวกล่าวว่าคิดไว้บ้างครับแต่ผมว่าถ้าเราคุยกับใครสักคนแล้วหากปล่อยระยะเวลามานานมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกว่านี้ก็ได้ครับผมเลยตั้งใจไว้ว่าผมอยากจะให้เกียรติทุกๆคนจริงๆที่ออกมาพูดตรงนี้ถามว่ามีจับภาพต่างๆว่าอยู่ด้วยกันแล้วเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอน 100% และภาพที่มีฟิตเนสก็ไม่ใช่ที่คอนโดผมแน่นอนลองขึ้นไปดูได้ครับถามว่าเห็นว่าตัวเราเองก็เสียใจเหมือนกันที่ทำให้แฟนคลับบางส่วนรู้สึกไม่ดีเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ตัวผมเองเสียใจนะสิ่งที่อยากจะบอกคือวันนี้ระยะเวลามันผ่านไปนานแล้วในช่วงที่ผมเข้าวงการบันเทิงที่ผ่านมาผมอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีไว้บ้างหรือไม่ค่อยดีบ้างแต่หลังๆมาผมเริ่มบอกตัวเองว่าจะรับผิดชอบในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องของครอบครัวผมเองผมอยากจะทำให้ออกมาดีที่สุดรับผิดชอบงานตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ถามว่ามีกระแสแอนตี้โฟมออกมาจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหมเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้ผมตั้งใจทำงานของผมให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ผมว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าเพราะเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วในทุกๆเรื่องเราจึงต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ